สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อ่านแล้วน้ำตาไหล ตั๊ก มยุรา โผล่เม้นต์ กวาง ฟ้ารุ่ง หลังไปเยี่ยมพิ้งกี้ อ่านแล้วซึ้งใจ จากกรณีกวาง ฟ้ารุ่ง อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2550 และดารานักแสดงเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของพิ้งกี้สาวิกา เคลื่อนไหว โพสต์ภาพคู่กับพิ้งกี้ในไอจีระบุข้อความว่า มีข้อความอยากบอกพิ้งกี้อะไรบ้าง สามารถเขียนให้กำลังใจได้ที่นี่ค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ จะส่งข้อความต่อให้เขาได้อ่านค่ะ มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับของพิ้งกี้แสดงความเห็นให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือนักแสดงรุ่นใหญ่ ตั๊ก มยุรา ที่แสดงความคิดเห็นว่า ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมน้องอีก ฝากบอกว่าพี่ตั๊กเป็นกำลังใจให้น้องและคุณแม่ ขอให้สู้ คนเราเกิดมาคงไม่มีใครอยากทำผิด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ